เอาอีกแล้วครับ เพื่อนๆ สวัสดีครับอยู่กับรังเกรดเดอร์ Excavator ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ก็เอาอีกแล้วรถบดตกถนนอีกแล้วครับนี่ เป็นเจ้าไดนาแพก เป็นเจ้าไดนาแพกครับนี่ ไหวไหม นี่ครับ จะไหวหรือเปล่าไม่ใช่ต้องใช้แมคโครบอนี่ ล้อหนามครับไดนาแพกล้อหนาม ตีนเกะ สงสัยต้องใช้แมคโครครับน่าจะลากขึ้นไม่ขึ้นครับ <laughs> ดูสภาพไปแล้ว น่าจะลากไม่ขึ้น ลากขึ้นหรือเปล่าเอาหนุ่มสีนิน หนุ่มสีนินขึ้น บังคับครับ อ้าว อย่างไหน ยังไงนี่ <laughs> ตั้งหลังใหม่ก่อนสีนิน รถเกรดจะตกถนนแล้ว เออ <laughs> เอา ลงไปดูหน่อยครับ โอ้ทีมงานเรา เล่นอะไรก็ไม่รู้ เออช็อตเด็ดช็อตเด็ด หาคอนเทนต์ให้อยู่เรื่อย หาคอนเทนต์ให้อยู่เรื่อย
หาคอนเทนต์หาคอนเทนต์เรื่อยๆ
เออหาคอนเทนต์ให้อยู่เรื่อยเลยนี่ดู ลงไปทำไมอ่ะ
ไปไปไป
โอ้ดูนี่ร่องรอยนี่ นู่นแหละปลาข้าวนู่นแหละ โอ้จะลงไปใส่ปุ๋ยละมั่งนี่ เดี๋ยวจะไปถอนหญ้าออกจากข้าวให้เขานี่ เออ เราก็ถอยเกือบตกคลองเหมือนกันครับนี่ลากมาเมื่อกี้ เกือบตกคลองเหมือนกัน นี่ ดูนี่เกือบตกเหมือนกันแหละถอยมาเมื่อกี้นี่โอ้ หาคอนเทนต์ให้อยู่เรื่อยเลยครับนี่ทีมงานเรานี่ เปลี่ยนคนขับรถบดเป็นว่าเล่น ได้บอ ไม่ต้องแอบข้างมากหรอกเดี๋ยวให้ คนเขา รถ
เซียนบอก
รถแรงๆให้เซียนๆเขาแอบ
อันนี้ไม่แรงเลยอ่ะ
อันนี้คันนี้มัน
มันอืดยังไงก็ไม่รู้
เออได้ล้อหน้ามันใหญ่มันหนักหลักหนักล้อหนาม
พี่หารวดได้ไหมพี่ลวด
บาดมือไหม
ลวดตัวนั้นแหละพี่
นี่เสียบเข้าไปในนั้นก็อยู่แล้ว
อยู่แล้วมั้ง
นี่เสียบอันนี้เข้าไปในนั้นนั่นแหละ อยู่แล้วแค่นั้นแหละ
ผมมีลวดมีพี่ลวดอยู่ไหน
เออ
หา
หาคอนเทนต์ให้อยู่เลย
หาปลาหาปลาหน่อย
<laughs> หาคอนเทนต์ให้อยู่เรื่อยเลยนี่ เออ
สร้างคอนเทนต์สร้าง
<laughs>
คอนเทนต์หาคอนเทนต์
จะไป ใส่ปุ๋ยให้เขาแล้วมั้งนี่ โอ้ เอาลุยต่อครับ ลุยต่อลุยต่อ ข้อดีที่มีสลิงไว้หน้ารถ รถเกรด <laughs> ข้อดีที่มีสลิงอยู่หน้ารถเกรดครับ <laughs> โอ้คิดว่าจะลากไม่ขึ้นคิดว่าต้องใช้แมคโครซะแล้ว มือใหม่ครับมือใหม่ มือใหม่ขับเทรลเลอร์ ก็ น่าจะเหงาครับก็เลยสตาร์ทรถบดออกมาช่วยบด เอาอีกแล้ว ที่เดิมเลยครับนี่บอกว่าอย่าแอบข้าง รู้ว่าตัวเองมือใหม่อะ ที่เดิมเลยครับ โอ้ ลากขึ้นเมื่อกี้เอง พอถอยไป กลับมาเอ้าแน่อีกแล้ว <laughs> โอ้ลากขึ้นตะกี้เอง ไม่ไหวเลย แบบนี้ก็ลากกันทั้งวันเลยไม่ได้งานในการหรอก เย้เอา มา เย้นอ ลากกันทั้งวันแล้วแบบนี้นี่ไม่ต้องทำงานหรอก <laughs> รู้ว่าตัวเองมือใหม่โอ้ คุยกันหลัดๆว่าอย่าแอบข้าง เอา ขยันลากสลิงกันแล้วแต่ จัดไป <laughs> ที่เดิมนะครับนี่ ที่เดิมขยับมาอีกนิดหนึ่ง ประมาณสองเมตร <laughs> ไปใส่ปุ๋ยเขาอีกแล้ว ปลาข้าวนู่นแหละ โอ้นอ ได้ไหมนั่น ได้ไหม <laughs> ลงมาเซลเพื่อนแล้ว <laughs> ลงมาบูลลี่เพื่อนแล้ว เอา รู้ว่าตัวเองมือใหม่ก็ แม่ให้มือเก่าๆเขา <laughs> ขึ้นให้ โอ้ หลุดสลิงหลุด <laughs> สลิงหลุดเลย โอ้ เหล็กขาดครับ เหล็กขาด ได้หรือเปล่า เออคล้องอ้อมแบบนั้นเลย สั้นๆก็ได้ เออเอา ต้องให้บอกเอ๋ <laughs> ที่เดิมเลยครับนี่ เอาเกาะสลิงก่อน เอา คล้องสลิงได้แล้วครับ คล้องสลิงได้แล้ว อ้าวขึ้นได้เป็นที่เรียบร้อย <laughs> เอา ก็ สองรอบติดๆครับ ภายในไม่กี่นาที ก็ดึงขึ้นได้แล้วครับก็ฝากไลค์กดติดตามครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ